สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนำโชคชาแนลมีแนวทางหวยลาวและหวยฮานอยประจำวันที่ สิบสี่ เดือน เก้า สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ มีจุดธูปตัวเลขท้ายคลิปค่ะ ก่อนไปชมตัวเลขก็มาชมอะไรเพลินๆก่อนนะคะ ตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ ไม่ไม่การันตีว่าจะเข้าตลอดไป ก่อนลงทุนทุกครั้ง โปรดพิจารณาดูนะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิง ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ก็เพื่อนใหม่ก็รอนิดนึงนะคะ จะช้าหน่อย ก็ไปหาทุกบ้านรักทุกบ้านค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ